สองชั่วโมงที่รอคอยก็ได้มาถึงแล้วค่ะ โมอยู่โซนข้างล่างนะคะ พอหันหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย พอหนุ่มๆออกมาเท่านั้นแหละเสียงแตกแตนกันไปหมด ไม่ไม่ใช่อะไรตกใจพลุก่อนเลยอลังการโคตร แล้วสิ่งที่จึ้งกว่าพลุเลยก็คือพี่ๆ GOT seven นี่แหละค่ะ โอ้โหหล่อมากอ่ะคุณพี่ คือบอกเลยว่าเพลงไหนโผล่มาร้องได้หมดทุกเพลงนั่นแหละ บอกเลยว่ากลับบ้านไปวันนี้อากาเซ่ทุกคนกลับไปต้องไม่มีเสียงค่ะ ก็คือเส้นเสียงใช้ในวันนี้หมดแล้วอะคือโมตะโกนสุดเสียงไม่รู้จะสุดเสียงยังไงนะ แล้ว